สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.5 ทุกคนนะคะ ในชั่วโมงนี้เราก็มาเรียนเรื่องมารยาทในการฟัง การดู และการพูดการสนทนานะคะสำหรับนักเรียนชั้นป.5 ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้มารยาทในการฟัง การดู และการสนทนา เราไปดูตัวชี้วัดและจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ ตัวชี้วัดมาตรฐานท 3.1 ป.5/5 มีมารยาทในการฟัง การดู และการพูด ไปมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนบอกมารยาทในการฟัง การดู และการพูดได้ 2. นักเรียนปฏิบัติในการฟัง การดู และการพูดได้เหมาะสม เมื่อนักเรียนรู้ตัวชี้วัดและจุดประสงค์การเรียนรู้แล้ว ต่อไปเรามาดูความหมายนะคะว่าความหมายของมารยาทในการฟัง การดู และการสนทนาเป็นอย่างไรบ้าง มารยาทในการฟัง การดู และการพูดสนทนา หมายถึง พฤติกรรมที่แสดงออกเป็นระเบียบแบบแผน การประพฤติที่ดีงาม แสดงถึงความสุภาพเรียบร้อย เราไปดูมารยาทในการฟังนะคะว่ามีอะไรบ้าง มารยาทในการฟังมีดังนี้ 1. ควรฟังโดยสำรวมกิริยามารยาทและตั้งใจฟัง 2. การฟังในที่ประชุม ควรเข้าไปนั่งก่อนผู้พูดเริ่มพูด โดยนั่งที่ด้านหน้าให้เต็มก่อนแล้วค่อยตั้งใจฟังจนจบเรื่อง 3. จดบันทึกข้อความที่สนใจ หรือข้อความที่สำคัญ หากมีข้อสงสัยเก็บไปถามเมื่อมีโอกาส เมื่อจะซักถามต้องเลือกโอกาสที่ผู้พูดเปิดโอกาสให้ถาม หรือยกมือขึ้นขออนุญาต หรือแสดงความประสงค์ในการซักถาม ถามด้วยถ้อยคำสุภาพ และไม่ถามนอกเรื่อง 4. มองสบตาผู้พูด ไม่มองออกนอกห้อง หรือมองไปที่อื่นๆ อันเป็นการแสดงว่าไม่สนใจเรื่องที่จะพูด 5. ฟังด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส เป็นกันเองกับผู้พูด ไม่แสดงกิริยาก้าวร้าวเบื่อหน่าย หรือลุกออกจากที่นั่งโดยไม่จำเป็นขณะฟัง 6. ฟังด้วยความสุขุมไม่ควรก่อความรำคาญให้บุคคลอื่น ควรรักษามารยาทและสำรวมกิริยา ไม่หัวเราะเสียงดังหรือกระทืบเท้าหรือเป่าปาก 7. ไม่พูดสอดแทรกขณะที่ฟัง ควรฟังเรื่องให้จบก่อนแล้วค่อยซักถาม หรือแสดงความคิดเห็น 8. ควรให้เกียรติวิทยากรด้วยการปรบมือ เมื่อมีการแนะนำตัวผู้พูด ภายหลังการแนะนำและเมื่อวิทยากรพูดจบ ต่อไปเรามาดูมารยาทในการดูบ้างนะคะ มารยาทในการดูมีดังนี้ 1. ดูอย่างสงบเรียบร้อยไม่ส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่น 2. ดูอย่างตั้งใจ 3. หากดูการแสดง ควรปรบมือเมื่อจบการแสดง 4. หากเป็นการดูนอกสถานที่ ควรไปถึงสถานที่ก่อนเวลา 15 นาที 5. ไม่ควรรับประทานอาหารหรือว่าขนมเสียงดังรบกวนผู้อื่น หรือไม่ควรนำอาหารเข้าไปในสถานที่ห้ามนำอาหารเข้า ต่อไปเรามาดูมารยาทในการพูดสนทนานะคะว่าเป็นยังไงบ้าง มารยาทในการพูดสนทนามีดังนี้ 1. ตั้งใจฟังคู่สนทนา 2. พูดด้วยความจริงใจ 3. พูดด้วยน้ำเสียงที่เป็นธรรมชาติ 4. ใช้คำพูดสุภาพเหมาะสมกับกาลเทศะของบุคคล 5. ควรไกล่เกลี่ยหรือเปลี่ยนบทสนทนาในบางโอกาส 6. ให้โอกาสคู่สนทนาพูดบ้าง 7. ไม่แสดงกิริยาหรือสีหน้าไม่เหมาะสม 8. ไม่พูดส่อเสียดกระทบกระเทียบนะคะ 9. ไม่ข่มขู่ดึงดันเพื่อเอาชนะคู่สนทนา 10. ไม่นินทาให้ร้ายผู้อื่น 11. ไม่ซุบซิบกับผู้อื่นที่นั่งใกล้ๆ 12. ไม่สอดแทรกถามเรื่องส่วนตัวของผู้ที่เพิ่งรู้จักกัน ต่อไปเรามาฝึกสมองประลองปัญญากันนะคะ ว่านักเรียนมีความรู้มากน้อยแค่ไหน ขณะที่เรากำลังฟังผู้พูด ข้อใดเป็นสิ่งที่ควรทำกทำงานที่ยังค้างอยู่ ขอพูดคุยกับคนข้างๆ คจดบันทึกประเด็นที่สำคัญ งอนั่งหลับ นักเรียนว่าเป็นข้อไหนคะ ช่วยกันตอบเลยนะคะคำตอบที่ถูกก็คือ ข้อคอควายค่ะ จดบันทึกประเด็นที่สำคัญนะคะ นักเรียนมาลองอีกข้อหนึ่งนะคะ ว่าจะตอบถูกไหม ข้อต่อไปนะคะ เมื่อเราต้องการซักถามข้อสงสัยต่างๆ ควรทำอย่างไรกรอให้ผู้พูดพูดจบก่อน จึงยกมือขออนุญาตถาม ขอยืนขึ้นแล้วถามทันที คปรบมือให้สัญญาณแล้วถาม งอนั่งอยู่กับที่แล้วตะโกนถาม คิดว่าข้อไหนคะนักเรียนคำตอบที่ถูกก็คือ ข้อกอไก่ค่ะ รอให้ผู้พูดพูดจบก่อนจึงยกมือขออนุญาตถาม เป็นไงบ้างคะ ฝึกสมองประลองปัญญา นักเรียนตอบถูกทั้งสองข้อเลยใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ นี่คือมารยาทในการฟัง การดู และการพูดสนทนานะคะ นักเรียนต้องศึกษาและเรียนรู้นะคะทำความเข้าใจของเนื้อหาให้ได้นะคะ เพื่อที่นักเรียนจะได้ทำงานที่มอบหมายต่อไปนะคะ ว่ามีงานมอบหมายอะไรบ้าง งานมอบหมายในวันนี้ให้นักเรียนทำใบงานนะคะ ให้นักเรียนเลือกกาเครื่องหมายถูก หน้าข้อความที่ถูก และกาเครื่องหมายผิด หน้าข้อความที่ผิดนะคะ ทำงานเสร็จแล้วก็ส่งในอัลบั้มวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับในชั่วโมงนี้ ครูน้ำก็ขอจบในแค่นี้นะคะ